มาค่ะ วันนี้ขนมจีนโชว์ค่ะ สปาเกตตี
ขนมจีน
ไทยสปาเกตตีติตา ไทยสปาเกตตี ขนมจีนนะคะ ถาดงามๆ ครั้งแรกในชีวิตอีกแล้ว ไม่เคยยำ อยู่ก็ยำเลยนึกจะยำนี่นะ ชิมก็ไม่ได้ชิมลืม ตื่นเต้น มานะ เอาแบบคำโตๆหน่อยนะ โอ้ยหนอเส้น โอ้ย
ปลาน่าจะใส่ให้หมด มันไปเหลือไว้อยู่ในถ้วย
ตอนแรกกลัวน้ำแห้ง ปลาดูดน้ำ ก็เลยไม่กล้าใส่กุ้ง หมูยอไม่มีใส่กุนเชียงใส่อะไรนะข้าวตก
คนตกแทน
ใส่กุ้ง อร่อย ไม่ว่างคุยนะจ๊ะ <laughs> อร่อย กินกันให้แซ่บทุกวันแหละ เรื่องกินอ่ะ ใครอยู่ใกล้ๆก็อ้วน <laughs> ไม่ชิมแล้วมันออกมาอร่อยได้ไงวะ
ปรุงพอดีไง
ใช้ได้นะพี่
เออ
อะไรเนี่ย
<laughs> ฝีมือนับวันจะพอดีแล้ว
แม่ครัวอะไรเนี่ย ครัวมือนาง เขายิ่งมีคนประกาศหาแม่ครัวไทยอยู่นะในเมืองอ่ะ
อืม
ร้านอาหาร ติดต่อผ่านทางสามีมา ต้องการแม่ครัวไทยอยู่ ไม่ว่างอ่ะ ไปดูคุณยายก่อน คุณยายรออยู่ โอ้ยลุงนี่ก็ใส่หมดทุกอย่างเลยเครื่องปรุงเนี่ยไอ้ปลาเปลือนะโอ้ยเสียดาย
อืม
ใส่ตอนนี้ไม่เข้าแล้ว กลัวอย่างเดียวกลัวน้ำแห้งปลาดูด อุ้ยแซ่บเด้พี่
Ät nu, var tyst.
น้ำส้มคั้นเองเหลือครึ่งแก้วอีก ไม่ต้องอยู่สองลูก
นี่ ตามที่บ้านนี่
เดี๋ยวคนข้างๆ
ลูกสาวกิน
มีแตงโมแก้เผ็ดด้วยนะพ่อเตรียมเต็มที่วันนี้พ่อตั้งพริกแห้งพริกสด
ไม่ไอ้กินแบบมือเลย
ไม่เอาวันนี้จะกินต้มวันนี้จะเป็นผู้ดี พี่ เอาเส้นเข้าเปล่าผักน่ะ
เฮ้ย อ๋อ
โหนี่
อ๋อ เอสตูเดเอทัวโพซาเอ้ยทัว <laughs> กิโล และ บาลลีลีลาเดเอเอ็นกิโล อ๋อ อ๋อดูค้างคนละเดอีแชลันอกไอทอคันไอคันดู วีสะดมอมดมอ๋อ อ๋อฮะ โอเค อ๋อ
อืม
<laughs> อ๋อไอวินดูวินดมไอฮอนูอะไรแวน โอเคโอเคโอเคอ๋อ อ๋อ อืมอ๋อ vänta det är bättre som ni eller det är bättre på Juton som jag kockar första. Det är jättefint. อ๋อjag kan อ๋อ อ๋อ อ๋อลมแรงนะเนี่ย det är bara en kilo på påse. อ๋อ โอเคอ๋ออ๋อถักอืมเอาถักอืมให้
อืม
นึกว่าแกโทรมาอะไรเอ้า
จะกินอ่ะเจ้าอยู่ต้นนะไอ้เดี๋ยว
เออ จะเอาอยู่ต้น
อืม เพื่อนมัวแต่คุยเรากินหมดแล้ว
กินเถอะ ไม่กลัวไม่กลัว ใครกินก่อนใครกินเยอะคนนั้นแหละอ้วน
มีการแช่งกันอีกดู
เออ เดี๋ยวกินเสร็จก็ไป ไอ้นี่ใช่ไหมไปกินเสร็จแล้วก็ไปเตะ
TikTok
อืม
ตั้งแต่มี TikTok นี่อ้วนไม่ได้หรอก
อืม
เต้นกันทั้งวัน TikTok เนี่ยอยู่นิ่งไม่ได้ เห็นส้มตำไหมอ๋อไม่ใช่เห็นจาน กินไม่บรรยาบรรยังเขาเรียก กินมารยาทกับฝรั่งมาแล้วรอบนึง ไม่อิ่ม <laughs> เอากินอะไรก็ไม่รู้สึกอิ่มนะ มันต้องกลับมากินแซ่บๆสไตล์นี้เลย โอ้ยแซ่บ
เป็นลังมั่งเป็นไทยมั่ง
ที่อ้วนเนี่ยคิดว่าอ้วนกับของเรา
ใช่
ของไทยมีแต่ผัก
คือถ้ากินพวกแป้งพวกอย่างนี้ขึ้นเร็วจริงๆนะ
ขึ้นเร็วนะ ไปพบแล้วมันต้องกินด้วยนะ
อืม
โอ้ยอร่อย
ก่อนที่จะเดินมาก็ยึกยึกยักยึกยักจะเดินไปคุบอีกไม่ไปซื้อขนม <laughs> ซื้อมาก็กลัวนุ้ย
ไม่ต้อง
ไม่กินก็เลยโอ้
ไม่เอาแล้วของหวานพอ <laughs> ได้ยินไหมครับพอของหวาน <laughs> อร่อยสุดยอด มากินกันนะคะเพื่อนๆ นั่ง
ว่าเพื่อกินกาแฟกับวิโต้มีอะไร ก็แบบ ซื้อไป นุ้ยก็มีกินด้วย
กินไม่ได้ที่อยู่นี่ก็ควบคุมอยู่แล้วเดี๋ยวผ้าถุงมันจะไปอีก
มันกำลังพอดีใช่ไหม
เริ่มใส่ผ้าถุงได้ <laughs> อร่อยมาก ลุกขึ้นไปทำอะไรมากินกันเลยนะถ้าใครอดใจไม่ไหวนะคะ ลุกไปเลย
2 ทุ่มยังไม่ดึกหรอกบ้านเรา แต่ออกนอกบ้านไม่ได้
เดี๋ยวโควิด พอแล้ว